Act ที่สาม The Third Son ฮะ โอเคฮะ สวัสดีครับทุกท่านครับผม ShopperKung นะก็กลับมาต่อกับ Metal Gear Solid โฟร์ Guns of the Patriots อีกครั้ง จะ accent ทำไมวะเนี่ย โอเคฮะ ก็ต่อกันเลยดีกว่า part ที่แล้วไม่มีการได้เล่นเลยเลย แค่ขับ ไอ้ไอ้นั่นบินขับไปขับมาไอ้อะไรนะ Metal Gear ไอ้ Metal Gear ไอ้ตัวเรียกว่าลืมชื่อแล้ว Metal Gear Mark ทู ขับไปขับมาแค่นั้นเอง โอเค คราวนี้เรามาที่ชานชาลา เสียงรถด่วนขบวนจะตาย
Snake, a national state of emergency has been declared
Snake อ่า การป้องกันระดับ ชาติอ่าถูกวางขึ้นอ่าเป็นรากฐานอ่าอะไรเงี้ยครับผมก็ไป
in an effort to root out the local resistance.
มั่วไปซั่วไป
The hunt is being carried out by U S-based P M C, Ravensword,
ใครผิดขอไฟ บอกแล้ว อ่าตอนนี้ก็คือ ยู เอ็น ใช้ พี เอ็มซี
one of the companies under Outer Heaven's control.
ที่ชื่อว่ากลุ่ม เลเว่นไอ้กลุ่มเลเว่นอะไรใช่ไหมอ่า
Which means that Liquid's lurking somewhere behind the scenes.
เป็นกลุ่ม ของ Liquid เหมือน กันอ่าแต่เป็นทหาร พี เอ็ม ซี อะไรเงี้ย
Right.
ถูกต้อง
And at the top of the target list is the Paradise Lost Army,
เพราะงั้นตอน นี้ เป้าหมายเพื่อจัดเพื่อจัดการกับ
the resistance group led by Big Mama.
กลุ่มที่ถูกตั้งขึ้นมาชื่อว่ากลุ่ม The Paradise Lost ของ Big Mama
Snake,
Snake
you'll be infiltrating the region where they are believed to house their base of operation.
นายต้อง แอบเข้าไป หา ตัว หาที่อยู่ของพวกนั้น
It looks as if the P M Cs moved swiftly,
ต้องระวังของพวก พี เอ็ม ซี
cutting off Big Mama and Company's escape routes.
อ่าก็คือภารกิจตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า
They should still be hiding somewhere in that area.
Snake เนี่ยต้องมาแอบต้องมาตามหาที่อยู่ของ
Big Boss's corpse is bound to be with him.
Big Mama ที่นี่นะ ฮะ ซึ่งจะมีพวก พี เอ็มซี คอยตรวจตราหา Snake อยู่ อ่า
You've been added to the P M C's blacklist,
เพราะว่าตอนนี้ Snake ถูก
so you're going to have to lie about your identity to get in.
add เข้าไปในรายชื่อของ พี เอ็ม ซี Blacklist ไปแล้วก็คือว่าถ้าเกิดเจอก็คือเหมือนกับเป็นผู้ก่อการร้ายอะไรเงี้ยจับทันทีอะไรเงี้ย
I've provided you with a way to evade the checkpoints.
อ่า
Make contact with the resistance
ต้องพยายามป้องกัน
and find Big Mama.
ต้องหาหาตัวอะไรนะ หาตัวคุมคนคนในกลุ่มของ
This is our last chance.
Big Mama แล้วก็แอบตาม ไปอ่า
We must reach Big Boss's body
ต้องไปตามหา
before they do.
ร่างกายของ Big Boss ให้เจออ่าก่อนที่พวกมันจะหาเจอโอเคไป Snake บอกอืมงงไหม Snake เป็นผมดำดกดำแล้วเกินตอนนี้ใช่ไหมงงไหมงงปะ
Next.
ต่อไปเออโอเคอ่าตรวจมันมีอาวุธนะเอออันนี้พวกนี้มันเป็น พี เอ็ม ซี นะพวกทหารพวกนี้เป็น พี เอ็ม ซี นะอืมตรวจตรวจไม่เจออะไรไปเชิญอืม
Next.
ต่อไปอืมนี่บอกเดินมาละ
Next.
ต่อไปเข้าไปเออจึ๊บสแกน
Next.
เอส โอ พี แน่นอนไปเข้าไปตรวจ เอส โอ พี เข้าไปอ่า
Next.
ก็คือให้เราตามหากลุ่มของ Big Mama นะฮะโดยที่ต้องตามรอยของของคนในกลุ่มคนในองค์กรของ
Next.
Big Mama อะไรเงี้ยเข้าไปอ่า
Six. Next.
ซึ่งเราต้องลองพวก พี เอ็มซี
You.
จัดการจับจับคนนี้ด้วย
Get your ass in the machine.
อะไรเงี้ย เฮ้ย เข้าไปดิเว้ยอ่าสั่งสั่ง
Hey, you deaf?
เฮ้ย หูใบยังไงวะ หูหนวกไง ตบแม่ง เลย
Take him away.
เอามันมาดิอ่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรทำอะไร สูบบุหรี่ทำอะไรของมึงเนี่ย เออมึง กลัวมึงจะควักมีดมา
You're coming with me.
กูกลัวมานี่เออ
I said over here!
บอกมานี่ไงอืมอย่าอย่าเฮ้ย กูมีปืนนะเว้ย มึงกลัวกูหน่อยดิ เฮ้ย พวกเราปืนเยอะกว่าเว้ย เออ ลุมละ ลุม ลุม ลุมเลยงี้ลุม
That's enough.
พอแล้ว มาแล้ว
I'll take him from here.
ฉันจัดการเขาเองอืม
But...
แต่
We've been looking for this man.
เราหาตัวคนนี้อยู่อืมเสียงคุณไหมฮะ เห็นปงเห็น
Yes, ma'am.
จิ้งจกร้องไห้อีกแล้ว มึงจะร้องบ่อยๆทำไมเนี่ย
Come with me.
มากับฉัน อ่า โอเค กูไปก็ได้มั้ยเชื่อ เห็นไหมฮะเมอร์เร็วพาไปแล้ว เรียบร้อย
Next.
ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้จับอะไรกูไม่ได้หรอก กฎหมายบ้านเมืองทำอะไรกูไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่ามาละ โอ้โห สเน็ก นี่เลย จุดบุหรี่ให้เลยอ่ะ หล่อมากๆอ่ะ หล่อเกินไปแล้วอ่ะ สเน็ก อือหือ
You're looking younger.
รู้สึกว่าดูจะดูหนุ่มขึ้น นะ
What's your secret?
ความลับอะไรเหรอ
Face camo.
Face Camo
A little present from Tentacles.
ของขวัญเล็กๆจากเจ้าหนวดหมึกเนี่ย
Huh.
อืม แก่แล้ว <laughs> นี่ โอ้อยากได้ Face Camo มากอ่ะ โคตรเท่อะผมว่า
Seem to know you well enough.
Face Camo
You may not believe it, but I'm in charge of overseeing all P M C activity.
ไม่อยากเชื่อเลยว่า คุณทำงานให้กับอ่า พยายามแอบเข้ามาดูจับถ้าเราจับ
Having connections can still open doors.
อ่ะ คือไม่เลยพูดว่าจะเข้ามาจับตาดูพวก พี เอ็ม ซี ที่นี่อ่าเหมือนเดิมก็เหมือนกับแอคแรกอ่ะที่ว่ามาคอยจับตาดูว่า พี เอ็ม ซี ทำอะไรผิดหรือเปล่าสเน็กทางนี้โว้ยสเน็กจูเพื่อนเอ้ยสเน็กเอ้ยอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยบอกสเน็กว่ะเฮ้ย
What is wrong with that guy?
อากิบะเงียบๆดิวะ เป็นบ้าอะไรเนี่ยมึงเงียบๆดิเฮ้ยเดี๋ยวเขารู้หมดมันเป็นสเน็กอ่ะเขาบอกมันเป็นสเน็กอ่ะรู้ป่ะเฮ้ยใช่ป่ะหน้าคุ้นๆว่ะเหมือนภาคหนึ่งอ่ะภาคหนึ่งมันเหลี่ยมกว่านี้ไม่ใช่หรอเออช่างมันเถอะ <laughs> บอกมันจะรู้กูแล้วเพราะมึงคนเดียวเลยไอ้จอนนี่มึงคนเดียวเลยกูไปละ
Listen to me, Snake.
ฟังก์ชันสเน็ ก
After reporting what happened in the Middle East to my superiors,
หลังจากการรายงาน ผลที่ตะวันออกกลางอ่ะ
I wrote up a threat assessment. The president's finally realized the danger Liquid's little rebellion poses and has called for immediate action.
ไม่ทัน เลยเดียวมันคุยยาวเหลือเกิน อ่าก็คือเหมือนกับว่า ประธานาธิบดี
Now I've got more bodies than I know what to do with.
อะไร นะให้เหตุผลว่าลิควิดอาจจะ มีการโจมตี
A whole joint Army Marines team.
เป็นผู้ก่อการร้ายเป็นเป็นพวกอ่า
They're already on site,
ใช่ไหมผมแปลผิดแปลถูกเดี๋ยว นะ
mixed in with the U S forces here.
มันยาวเหลือเกินอ่ะ อ่า
We're ready to strike Liquid at any time.
เราจะสามารถโจมตีลิควิดได้ทุกเมื่อเมื่อรู้ว่าลิควิดทำผิดอ่าอะไรเงี้ย
You're planning to take him by force.
อ่า จะจ่าเขาด้วยกำลังกันเลย
It's crazy.
บ้าไปแล้ว
Look,
ฟังดูนะ
things aren't that simple.
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกอืม เฮ้อเซ็ง
Listen, old man.
ฟังหน้าไอ้แก เอาด่ากูแก
I don't take orders from you or from your Colonel Campbell.
ซะงั้น ฉันไม่ได้รับคำสั่งจาก
Uh, it's gonna be the Middle East all over again.
ไอ้คน แคมเบลนั่น
No, it won't.
อย่าให้เป็นเหมือนกับที่ตอน ออกกลางอีกเหรอไม่
If things get out of hand, we can put a total lockdown on the P M C's weapons.
อืม คราวนี้จะ จัดการนะครับเองเราจะล็อกระบบปืนของ
They won't be able to fight back.
พี เอ็ม ซีทั้งหมด เรา
Don't forget, we control the system.
มันก็สามารถสามารถ สู้กลับได้อย่าลืมสิเรามี
I wouldn't rely too much on the system if I were you.
ระบบ
We've got them beat at sheer numbers.
แล้วรู้ได้ ไงว่าระบบมันนั้นอยู่กับคุณ
Meryl.
Look, Snake.
แม่เร็วฟังนะรู้นะสเน็ก
Just leave this to me.
ให้ฉันจัดการเอง
There's no need for you to put yourself in harm's way.
ไม่ต้อง ห่วงไม่ อันไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไป เสี่ยงอีกแล้ว
Don't risk your life for no reason.
อย่าเอาตัวเองชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงโดยไร้เหตุผลเลยอ่าเลยบอกเฮ้ย
Snake.
สเน็ก
What you're trying to do, it's not a mission.
ที่คุณทำลัง ทำไม่ว่าทำอะไรมันไม่ใช่ภารกิจฉันรู้
I know. It's not justice.
มันไม่ใช่เพื่อความถูกต้องหรอก
It's a hired hit.
มันแค่การจ้างเพื่อฆ่าเออเฮ้ยอยู่กันสองคนนางไปแล้วท้องอย่างเงี้ยท้องเลยเนี่ยเออเออไออาร์ที่สูเฮียบุรีโอ้ไอเหลือเกินอ่ะเฮ้อเฮ้อฮะ
If you know, then... Look, our ways of thinking may be different, but to me, you're still a legend, a hero.
ดูนะฟัง นะอืม มันต่างไป สำหรับฉันแล้วคุณยังเป็นยัง เป็นตำนาน
I know all about the things you did when you were young.
เป็นสุดเซียนฮีโร่ อยู่อืม
It was what kept me going. I can't bear to watch you die over something so pointless.
ฉัน จัดให้ฉันให้ฉันจัด ให้ฉันจัดการเองอ่ะก็คือเมอร์เรลบอกพยายามให้แบบตัวเอง จัดการเองส
Don't worry about me.
เน็กไม่ต้องเกี่ยวแล้วเพราะสเน็กแก่แล้วอะไรเงี้ย
Old soldiers never die.
อย่าลืมสิทหารแก่ๆมันไม่มันตายหรอกเออเหมือนกัปตันไพรส์อ่ะอุ๊อุ๊อ้าวปึ๊บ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 เปลี่ยนสีได้อ่ะ
Your cause is our cause now. You don't have to do this.
ภารกิจของนายคือเรื่องของเราแล้วตอนนี้เอออืม
I'm no hero.
ฉันไม่ใช่ฮีโร่หรอก
Never was.
ไม่เคยเป็น
I'm just an old killer.
ฉันแค่เป็นนักฆ่าแก่ๆคนหนึ่ง
Hired to do some wet work.
ถูกจ้างขึ้นจ้างมาเพื่อทำงานสกปรกสกปรกอืมก็สงสารสเน็กนะครับก็คือไม่ว่าจะทำภารกิจเป็นฮีโร่แค่ไหนก็ตามสุดท้ายมันก็ต้องลงเอยแบบ
Fine.
ต้องมาฆ่าคนเหมือนเดิมอ่ะมันไม่ได้รับเกียรติ ที่ดีขึ้นเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยฉันจับเขาเอง
And we'll just have to catch him. Do.
ก่อนที่คุณจะทำได้อ่าก็คือว่าเมอร์เรลจะเป็นคนจับก็คือตอนนี้คือเอาง่าย คือเหมือนกับว่าว่าเมอร์เรลเนี่ยมันเป็นแบบว่าเหมือนกับอยู่ฝ่ายที่แบบเป็นเป็นผู้ควบคุม
I may have loved you once, but now you're just too damn senile to face the truth.
เอส โอ พีทั้งหมด อ่าอะไรเงี้ย ส่วนพวก พี เอ็ม ซี มันคือเหมือนกับเป็นพวกทหารรับจ้างใช่ไหมอ่า
Wake up and face reality,
ตื่นแล้วดูความเป็นจริง
old Snake.
โอสเน็กไอ้แกอ้าวลดเลยกูลดรอบสองละมึงด่ากูบ่อยเหลือเกินนะเนี่ยว่ากูตบแม่งเลยเนี่ย
And stay out of our way.
ออกให้ห่างจากพวกเราอย่าอย่ามาขวางทางพวกเรานะไปละ ก็คือเมอร์เรียวเขามีแผนว่าถ้าเกิดว่าลิควิดจะใช้จะจะทำอะไรแบบว่าผิดผิดกฎหมายอีกก็จะคือใช้ทหารของของสหรัฐทั้งหมดทหารของกองกำลังทั้งหมดเนี่ยเข้าจับกลุ่มแล้วก็ล็อกระบบปืนของพวก พี เอ็ม ซี ทั้งหมดแล้วก็จับกลุ่มลิควิดอ่าสเน็กบอกว่าทำไม่ได้หรอกมันมันเป็นไปไม่ได้ลิควิดมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยอ่าสเน็กสเน็กจะมาตามสเน็กก็ไม่สนนะก็จำภารกิจสเน็กตอนนี้ก็คือจะมาตามหาที่อยู่ของบิ๊กมาม่ากันต่อนะปล่อยลิควิดก็เอาไว้ทีหลังโอเค บายละเฮ้ยน่าคุ้นๆไปดีกว่า กูตาม พวกเราเฮ้ยตามสามสี่คนเนี่ยตามไปเลย อืม เจอเจอกันข้างหน้านั่นต่อยแม่งนะเออ มึงมาส่งกูเยอะเหลือเกินนะ <laughs> กูไปละอืม เรียบร้อยเออ ตืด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 มาอีกแล้วครับ ชึบ ชึบอืมมา ตืด
Otacon,
ตะคอน
they've seen this face too.
มันเห็นหน้านี้แล้วอ่ะอืม
Yeah,
ใช่
it might have been added to the P M C's blacklist as well.
มันอาจจะถูกถูก เพิ่มเข้าไปใน พี เอ็ม ซี Blacklist ไปแล้วอ่า
And Meryl was acting kinda strange.
เมเรียว ก็ทำตัวแปลกๆอืม
Things are going to get hairy once the American suppression troops get here. We'd better get to Big Boss's corpse, and fast.
อ่า เรายังไงเราก็ ต้องตามหาโฮสบิ๊กบอสก่อนให้ ได้เร็วที่สุดอืม
But first, we've got to find Big Mama.
อย่างแรกเราต้องไปหาบิ๊กมาม่า
Snake, let's go over what we know so far.
สเน็ก ลองไปหาสิ่งที่ เราต้องการกัน
The streets are under curfew.
ถนนข้างหน้า
The only people you'll find out there now are P M C soldiers and members of the Resistance.
อ่า ก็คือตอนนี้เหมือนกับว่า
Yeah,
พี เอ็ม ซี ถ้า เกิดเจอเราก็จะ
I thought it looked a little too quiet to be a tourist attraction.
alert ไงอ่าเข้าใจไหมอันนี้คือถ้าเจอเราก็ alert
The Resistance members are scheduled to convene at Big Mama's hideout.
อ่าเราเราก็ต้อง ระวังไง งั้นแต่เราต้อง แอบตามหาบิ๊ก
So our best course of action is to follow their lead.
มาม่าที่หลบภัยของบิ๊กมาม่าให้ได้อ่า
When you find the Resistance, tail them. Let them lead you to Big Mama.
ถ้าเกิดเจอเจอคนที่
But how exactly am I supposed to find this resistance?
จะนำไปก็ได้ก็ปล่อยให้มันนำไปสะกดรอยตาม ไปอ่า
The P M Cs have laid a dragnet for Resistance members that covers the entire town.
พีเอ็ม ซี จะอยู่เต็มไปหมด ทั้งเมือง
They're using S O P to notify each other by radio of any info collected during their searches.
อ่า ใช้ เอส โอ พีที่ที่ โทรที่วิทยุในการค้นหาที่อยู่อ่า
By intercepting those signals, you should be able to reach the Resistance members' locations in real time.
Interceptor Signal ก็คืออัน นี้เราจะได้อุปกรณ์ ใหม่นะเป็น Interceptor Signal ก็คือเหมือนกับเป็นวิทยุในการติดตามติดตามระบบ
Intercept their communications? How do I do that?
I've provided you with a new device for just that purpose.
Communication คือก็คือว่า ตอนนี้พีเอ็ม ซี มันก็กำลังจ้องไอ้คนคนนี้อยู่จ้องไอ้ไอ้คนที่เราจะตามเนี่ยอยู่
To hijack P M C communications,
อะไรเงี้ยใช่ไหม
open the item window and select the Signal Interceptor.
มันก็จะแบบคอยจับกลุ่มคนนี้ ถ้าเกิดว่าว่ามันเจอจะจับกลุ่มคนคนนี้ไม่ให้ไปหาบิ๊กมาม่าได้
The Interceptor constantly monitors P M C voice and data transmissions.
เราต้องการ ให้ไม่ให้ไอ้คนคนนี้ไปหา บิ๊กมาม่าเพราะว่าเราอ่ะต้องจัดการไอ้พวกนี้ให้ได้อ่า แล้วลองใช้ไอ้ตัววิทยุเนี่ยในการค้นหาว่า
When you've got the Signal Interceptor equipped and you hear the P M C's chatter about the Resistance,
พวกนี้มันมันรายงานว่าไอ้ เนี่ยมันอยู่ไหนอ่ะ เข้าใจไหมเนี่ย
check your map.
หรือไม่เข้าใจ
It should display the location.
พูดเข้าใจไหมเนี่ยก็คือเอาง่ายคือเราต้องเราเราต้องคุ้ม
Got it.
กันไอ้ไอ้คนที่จะนำเราไป
Oh, and Snake,
หาบิ๊กมาม่าเนี่ยไม่ให้
I think we've found a way to treat Raiden.
พี เอ็ม ซีจับ
Really?
แล้วมันก็ต้องห้ามเห็นเราด้วยโอ
Yeah,
เค
we got in touch with Doctor Madnar.
โอเคนะ
Naomi and Sunny are on their way now.
อธิบายจนเหนื่อยเลยเนี่ย
They'll be all right on their own.
ส่วนเรเดนอ่ะไปหาดรแมนนาร์ดแล้ว
They're a few clicks north of where you are now.
เนโอมิกับ ซันนี่พาไปหาแล้วอ่า
It's a non-combat zone, so there won't be any checkpoints.
โอเค
There's even a dialysis machine.
It'll take some time, but I think he'll be okay.
เอ่ออะไรอีกอะ ต้องใช้เวลา หน่อยนึงแต่ฉันคิดว่าเขาคงไม่เป็นไรหรอกดี
Anyway,
นี่ก็ตาม
you need to hurry and make contact with Big Mama.
รีบเลยรีบตามหาติดต่อบิ๊ก มาม่าให้ได้รับทราบ
I got it. If Liquid gets his hands on that corpse,
ถ้าลิควิดได้ศพนั้นไป ก่อนแล้วก็มันจบแล้วมันจบแน่นอน
it's all over. Follow the Resistance's lead.
ตามอ่ะ resistance แปลว่าอะไรมันเป็น resistance แปลว่าอะไรผมลืมแล้วช่างมันเถอะ <laughs> ก็คือไอ้คนที่ที่ต้องตามไอ้ตัว resistance น่ะเราต้องตามมันนะโอเคโอเคเออโอเคสตาร์ทได้อ่ะนี่เป็นไงเนี่ย Channel Center Civilian Disguise Face Camo ยัง with Banana นี่เป็นไง Snake หล่อป่ะ
Okay. First thing is to look for the Resistance.
ตอนแรกก็ ต้องหา resistance ให้ได้
Either use your radar to pick up their trail, or intercept the P M C's radio communications to learn where Resistance members are most likely to be found.
อ่ะ เห็นไหมฮะเห็นเห็นเห็นช่อง item ไหมฮะว่า มันจะขึ้นว่า search search อยู่ก็คือหา หา หาคนที่จะที่จะต้องต้องติดตามโอเคเดี๋ยวตอนอ้าวยังไม่ทันได้โอเคเลยมันเข้าชัดซีนแล้วมาแล้ว เจอแล้วไอ้คนข้างหน้าเนี่ยฮะจะมีจุดสังเกตของของของไอ้ไอ้คนนี้นะคือมันจะชอบเดินแบบยุกยิกยุกยิกยุกยิกอะแล้วก็ชอบผิวผิวปากเป็นเพลงไอ้เพลงอะไรเพลงอะไรผมจำชื่อเพลงไม่ได้อะไอ้เพลงไอ้ตือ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 ไอ้ที่ซันนี่ร้องอะตือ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 น่ะ
Taking a stroll after curfew?
เนี่ยได้ยินไหมได้ยินป่ะ
Something's up, Snake.
พอผมอาจจะลดเสียงเกมลงนะฮะเพราะว่าจะได้ให้มันไม่ไม่ไม่มารำคาญ
Tail him.
เสียงผม
Snake, the location of a Resistance member has been forwarded to your map.
ตอนพากอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องตามคนคนนี้ไปนะ ฮะแต่โอเคเดี๋ยวผมมาให้ดูนี่ก่อนที่ผมเก็บมานี่ก็คือเป็น
Check it out.
face camo นะฮะที่อย่างที่เห็นเห็นกันชุดชุดไม่เอานี่ใส่ไม่ได้โอเคไม่ <laughs> ได้มาจากการที่เราฆ่าโดยที่ไม่ฆ่าบอสโดยที่เราไม่ทำให้มันตายนะโอตาคอนที่ชนโอตาคอนไปเห็นไหมโอตาคอนเลยเนี่ยไรเดนที่ชนซันนี่อ่าที่ชนด็อกเตอร์เนโอมินี่หล่อสัสๆอ่ะโอ้โห เกินไปโอเคผมจะไม่ใส่ชุดนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ช่วยในการหลบซ่อนอยู่แล้วเพราะยังไงพวก พี เอ็ม ซี ก็เห็นเราอยู่แล้วเข้าใจไหมอ่าแต่หน้านี้ผมจะขอเดี๋ยวดูนี่ก่อนนี่นี่ยังหล่ออ่ะหล่อมากๆอ่ะสเน็ก เอช ดี แล้วโคตรหล่ออ่ะดูดิเฮ้ยหล่อจริงนะผมว่าโคตรหล่อเลยสเน็กเนี่ยผมใส่ face camo นะเพื่อให้มันหลบซ่อนได้ดีขึ้นโอเคเราเจอแล้วเพราะงั้นเราไม่ต้องใส่นี่ครับเราไปปกติเหมือนเดิมตามไปฮะเราก็เหมือนเดิมฮะย่องตามไปแฟบเปลี่ยนสีไว้ฮะแล้วแอบตามไปเรื่อยๆฮะตามไปเรื่อยๆแหละมันก็จะนำไปเรื่อยๆนะฮะต้องคอยระวัง พี เอ็ม ซี คอยระวังพวกทหารแล้วอย่าแล้วก็ห้ามห้ามให้มันเห็นเราด้วยฮะเราต้องระวังด้วยลำบากกูเหลือเกินไปไหนก็ไปของมึงรีบรีบเดินไปเถอะกูนำเองกูกูช่วยมึงเองไม่ต้องห่วงมึงนำไปเถอะกูขอร้อง อ้าวไปไหนละแวบๆอ่านะไปนู่นละ ใครเฮ้ย อย่านะเว้ย อย่าเดินมานะเว้ย อ่าดีมาก มันตกใจอ่ะ มึงไปเหอะกูขอร้อง จะหูดีไปไหนเนี่ย กระดืบ กระดืบ เพราะผมคานไปเดี๋ยวผมไม่อยากเดินแล้วเดี๋ยวมันได้ยินเสียงฝีเท้าผมอีกผมรำคาญมัน รำคาญเสียงฝีเท้ามันอ่ะเฮ้ยไม่ใช่สิรำคาญเสียงฝีเท้าตัวเองแล้วมันชอบหันมาดูอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันเห็นแล้วมันตกใจอะไรเงี้ย จะค่อยๆย่องย่องย่องคานแล้วกันนะช่วงนี้ก็ขอให้บอกตรงว่าลำท่านผู้ชมได้รำคาญแน่นอนโอเคมี พี เอ็ม ซี อยู่ฝั่งนู้นเรายิงไปเลยฮะ เรียบร้อย เฮ้ยอยาอยาอยา
Those resistance fighters can't advance because of the P M C troops. Isn't there something you can do to help, Snake?
ก็คือไอ้นี่มันจะไม่สามารถเดินตัดผ่านพวก พี เอ็ม ซี ได้ได้นะฮะคือเข้าใจไหมคือเราเราต้องยิง พี เอ็ม ซี ให้มัน งั้นไม่งั้นมันจะโดน พี เอ็ม ซี จับเข้าใจไหม ผมถึงรีบยิงก่อนไงอ่าเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันโดนเห็นอะไรเงี้ยมันจะไม่กล้าเดินผ่าน พี เอ็ม ซี เงี้ยเราคานต่อไป งงนี่อยู่ที่ พี เอ็ม ซี มันหลับได้ไงใช่ไหมเออ มันก็งงของมันไปแล้วก็ไปของเราต่อไป แฟบ ตอนนี้ camo เห็นไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมถ้าการใส่ fake camo ต้องไม่ช่วยได้มากเลยนะครับท่านผู้ชม ช่วยในการพรางตัวได้มาก แต่ว่าผมเล่นผมจะพยายามไม่ใส่แล้วกันขอช่วงนี้ผมผมผมขอใส่เพราะว่ามันจำเป็นจะได้แบบ fake camo จะได้ช่วยช่วยพรางเยอะๆอ่า แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวด่านอื่นผมจะไม่ใส่เพราะว่าจะได้เห็นหน้าเซตเต็มๆอ่า กระดึบ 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 กระดึบมันกลัวอะไรวะ ขอมี พี เอ็ม ซี อยู่ข้างหน้า จบป่ะ มันมันเรียกให้คิวแล้วชิบหายแล้ว
This is H Q.
มันไปแล้ว
Acknowledged. Sending reinforcements. Use extra caution.
เดี๋ยวมันก็มากลับมาอีกมั้งผมจำได้ว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาอยู่มันคงไม่ไปไหนไกลหรอก ยิงไว้ก่อน หลับหมดยัง ลุ้นเหมือนกันนะผมบอกตรง มาอีกแล้วเหรอ กว่าจะหลับแต่ละคนแต่ละคน ไอ้นั่นยังอยู่ข้างๆผมนะใช่ไหมอ่า นี่ พี เอ็ม ซี หลับหมดแล้วฮะเราก็รออย่างนี้มันกลับมาแล้วกัน มันไปทางอื่นแล้ววะ มันไปไหนของมันแล้ววะ อยู่บนนี้เหรอ คือบางครั้งมันไปทางที่เราต้องการยากมากนะเดี๋ยวผมต้องคอยดูดีๆว่าจะไปทางไหนต่อ เฮ้ยไปนู่นละ เฮ้ยเฮ้ย รอกูด้วย
This is H Q.
เฮ้ยมันไปไหนละ ทางนี้ป่ะ
Understood. The state of alert has been lifted. Resume positions.
โอเครู้สึกว่าจะไปทางนี้นะฮะ แถวนี้แหละผมว่า สะกดรอยตามโคตรยากเลย นี่ไม่ไม่เคยเดินตามที่กูต้องการเลย แถวนี้แหละผมว่ามันก็ออกมาแถวแถวนี้แหละ หลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อน พี เอ็ม ซี ไว้อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เราไม่เห็นแน่ๆ ไปไหนของมันแล้ววะ เฮ้ยใครเห็น มันอยู่ไหนแล้ววะ ไอ้ห่าแม่ง ทำคุณลำบากแล้วนะมึงเนี่ย ให้มัน search นะให้ไอ้วิทยุมัน search อะไรวะทำไมเล่นรอบเล่นปุ๊บยากเลยอ่ะ เจอยาง search เนี่ยไม่เจอสักทีเนี่ย เราสังเกตอยู่ไอ้วงผมคือผมดูวงนี้ฮะ วงนี้มันอยู่แถวนี้อยู่เลย เนี่ยอยู่แถวนี้แหละอยู่ในขอบเขตนั่นแหละครับอยู่แถวนั้นแหละไม่รู้ไปทางไหนละ ผมพยายามคลานหามันอยู่ อยู่แถวนี้แหละ เนี่ยของมันวะ ออกมาเถอะกูขอร้องขี้เกียจหามึง เออเห็นแล้วนั่นป่ะเออนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ ซูมให้ดูเนี่ย นี่ไงอยู่นี่ไง ไม่ยอมลงมาอีกมึงลงมาเถอะกูขอร้องกูรำคาญแล้ว ค่อยๆคลานไปหามันก็ได้ ทหารมาเลย มีคนมาปลุกทหารด้วยเหรอโอ้ชิบหายแล้วกูเพิ่งยิงไปเมื่อกี้มันปลุกอีกแล้ว มาเถอะไอ้ผิวปากอะมาเถอะกูขอร้องกูรำคาญแล้ว เฮ้ย เนี่ยลำบากตรงนี้แหละไอ้ทหารนี่มันมายากเหลือเกิน กระดึบ กระดึบ มันไม่ยอมมาไอ้ทหารนั่นน่ะ ไอ้คนนั้นน่ะ ไม่ยอมลงมา นั่นลงทีเงี้ยแม่งลงมา ทีเงี้ยแม่งลงมาสัตว์ร้องนานแม่งไม่มาทีเงี้ยแม่งมา คานไปก่อนดีกว่า งั้นเราต้องระวังกว่านี้นะเวลาตามตามรอยมันต้องระวังกว่านี้หน่อยนึงโอเค เพิ่มการระมัดระวังโอเคมันจะไปทางนี้แล้วไปกันต่อครับ กระดึบ <laughs> กระดึบต่อกระดึบ กระดึบ กระดึบ มี พี เอ็ม ซี อยู่ฮะ ต้องใช้ความแม่นหน่อยนึง อ่าแม่นละแม่นละ ไปทีพี่มันหลับไปแล้วไปเถอะเออ ไม่มีใครหรอกคุณนั่งอยู่เนี่ยคุณนอนอยู่เนี่ยไม่เห็นหรอกอืม นะทีนี้ก็งงอีกหลับได้ไงอะไรเงี้ย แหมเปลี่ยนสีอ่า ไปดิเออ ไปฮะ มันก็เดินค่อยๆเดินเนาะมันก็ไม่กลัวเลยให้กูลำบากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย มีใครตามผมมาเปล่าไม่มีใช่ไหม ไปต่อฮะ ย่อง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 งอปุ๊บอ่าไปต่อ <laughs> ต้องระวังตัวดีๆฮะ เพราะไอ้นี่แม่งชอบมีปัญหากับกับกับทหารแล้วก็กับผมด้วย อ่ะไปไหนละ อ๋ออยู่นี่ มึงยังจะแอบอีกเนาะ ผิวปากยังยังแอบอะยังจะแอบอีกดูคนเราเนาะ ทางนี้มันทางไปปะเฮ้ยทางไปนี่ว่ะ แป๊บ ตามไปฮะ เหนื่อยนะเห็นไหมเหนื่อยนะเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ง่ายๆเลย แฟบ ไปไหนละแถวนี้แหละแถวนี้แหละไม่มันไปไหนไม่ไกลหรอก จุดข้างหน้าเนี่ยมั้งน่าจะเป็นมันเนี่ยแหละผมผมผมว่า มันเราก็คานตามต่อไปนะ เอ้ยตอนนี้ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนาทีแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับอย่าลืมชอบกด like subscribe favorite แล้วก็แชร์คอมเมนต์ชมกันมาว่าอยากเล่นเกมอะไรก็เอาบอกได้นะฮะก็โอเคเจอกันครับสวัสดีครับ รีบเลยรีบเพราะว่าจะเล่น part ต่อไปเลยไงเออ